Kiitos นี่ค่ะสองร้อยยูโรค่ะทุกคน อืมสี่ลังนะคะ ถ้าพี่เพลงคัดนี่ คัดสะอาดทุก ทุกเม็ดนะคะอย่าหวังว่าเม็ดไหนจะหลุดพ้นสายตาพี่เพลงได้นะคะทุกคน วันนี้ก็ได้รับความชมจากลูกค้านะคะเมื่อวานก็ได้เนาะสองคนแล้วบอกว่าบลูเบอร์รี่สวยสะอาดแล้วก็ลูกใหญ่มากนะคะวันนี้ลูกสวยนะคะแล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะคะลูกค้า นะคะดีใจแทนลูกค้าเลยนะคะที่ได้ลูกบลูเบอร์รี่ใหญ่นะคะ มาค่ะทุกคนเก็บมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะเราเพิ่งมาเจอกอดกนะคะก็เลยเพิ่งมีเวลาถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ เนี่ยค่ะ แดดออกค่ะวันนี้ทำให้เราเหนื่อยเป็นพิเศษนะคะเนื่องจาก หิวน้ำบ่อยนะคะแต่ถ้าวันไหนที่เราเก็บช่วงฝนตกเนี่ย เราจะไม่เหนื่อยแล้วไม่ค่อยหิวน้ำด้วยนะคะ คนงานไหนของเราอ่ะ สองถังอะลูกไปเอามาไป สี่ถังค่ะทุกคนวันนี้ ภารกิจของเรา ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะโอ้ยปวดหลังแท้ เหลืออีกสองถัง ที่พี่เพลง เอามาเก็บไว้ก่อน นี่ค่ะ อืม สู้ๆกันต่อค่ะทุกคนแดดออกเลยวันนี้ นี่ค่ะทุกคนสี่ถังสองร้อยยูโรวันนี้นะคะ ก็ ลูกสวยๆแล้วก็ เปียกนิดนึงนะคะแต่ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลย ไปแล้วกลับบ้านกันค่ะพี่เพลงตอนนี้บ่ายสองครึ่งนะคะ สวยจังเลย มาค่ะทุกคนตอนนี้เราเยอะแอบมองกล้องแล้วนะ
แม่หนูแม่รู้ได้ไงว่าหนูแอบมองกล้องให้หนูก็ไม่รู้ตัวว่าหนูมองกล้อง
อืมพวกเราตอนนี้สามทุ่มเกือบสี่ทุ่มแล้วนะคะทุกคนเนาะ ก็กำลังทำความสะอาดถังแรกนะคะสี่ถังวันนี้ที่เราเก็บได้แล้ววันนี้เราก็สบายใจมากขึ้นนะคะเนื่องจาก ออเดอร์ของเรานั้นมีเพื่อนๆพี่น้องคนไทยนะคะช่วยรับเอาไปเก็บนะคะแล้วก็เอามาส่งพวกเราตอนนี้เราเหลือออเดอร์เท่าไหร่พี่เพลง
ห้าถังค่ะ
เหลือห้าถังสองร้อยห้าสิบยูโรเท่านั้นนะคะซึ่งเราก็ มีเวลาวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะแล้วก็วันจันทร์ก็คือแม่เนี่ยก็ต้องกลับไปทำงานโรงเรียนก็จะเปิดเทอมแล้วนะคะ เราได้ลูกสวยมากเลยทุกคนวันนี้นะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่อนข้างง่ายนะคะเราคาดว่าเราจะทำให้เสร็จสี่ถังภายในวันนี้คืนนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะได้ว่างกันนะคะ เราใช้เวลาคัดบลูเบอรี่อย่างนี้นะคะทุกคนถังหนึ่งประมาณสองชั่วโมงเนาะพี่เพลงถึงไหมคะตะเลิดถ้าพี่เพลงคัดนี่ คัดสะอาดทุก ทุกเม็ดนะคะอย่าหวังว่าเม็ดไหนจะหลุดพ้นสายตาพี่เพลงได้นะคะทุกคนวันนี้ก็ได้รับความชมจากลูกค้านะคะเมื่อวานก็ได้เนาะสองคนแล้วบอกว่าบลูเบอรี่สวยสะอาดแล้วก็ลูกใหญ่มากนะคะ ซึ่งเป็นบลูเบอรี่ที่เราเก็บในวันที่ฝนไม่ตกนะคะลูกมันก็เลยดูใหญ่ดูสวยสะอาดอันนี้คือยังไม่ได้คัดนะคะทุกคนเราคัดเอาเศษขยะมันออกนะเห็นไหมคะ มันก็จะได้ลูกที่มันสะอาดอย่างนี้พร้อมกินเลยค่ะพร้อมใช้แล้วก็พร้อมกินได้เลยนะคะคนที่นี่ก็กินสดๆแล้วก็ทำขนมทำน้ำผลไม้หรือว่า อืม ใส่อาหารมื้อเช้ากินนะคะมาค่ะทุกคนก็เมื่อคืนนะคะ เราทำความสะอาดที่เราเก็บได้สี่ถังเนี่ย เกือบถึงเกือบตีหนึ่งครึ่งนะคะไม่เสร็จเนาะเราก็เลยตื่นมาทำตอนเช้าพี่เพลงก็ตื่นมาช่วยด้วยถังหนึ่งนะคะสรุปเป็นว่านะคะสี่ถังวันนี้ที่เราจะเอาไปส่งลูกค้านะคะที่อยู่อีกเมืองหนึ่งเนาะเป็นเพื่อนของพ่อน้องตูลี่นะคะลูกค้าคนนี้เนี่ยเขาสั่งบลูเบอรี่กับเรามาสามปีนะคะสามปีสี่ปีแล้วแหละนะคะเราก็เลย ต้องเอาไปส่งเขานะคะเพราะว่าเป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์ลูกค้า วี ไอ พี นะคะแต่เราจะไม่ใส่ถังค่ะทุกคนเราจะใส่ลังไปให้แกนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าถังมีเยอะแล้วนะคะเพราะว่าปีนึงเนี่ยสั่งกับเรา สามสี่ ถัง สามสี่ ถังตอนนี้ก็คือถังเต็มบ้านนะคะเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวใส่เป็นลังนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เป็นลังไปให้เขานะคะทุกคนวันนี้เราก็ส่งไปเมื่อเช้าทั้งหมดสามถังแล้วนะคะซึ่งเป็นของเพื่อนนะคะที่ช่วยเราเก็บมาสามถังแล้วก็ส่งอีกสี่ถังนะคะนั่นหมายความว่าวันนี้เราส่งไปเจ็ดถังสามร้อยห้าสิบยูโรค่ะทุกคนแต่เป็นของเราจริงๆเนี่ยแค่สี่ถังที่เราไปเก็บกันเมื่อวานนะคะกับพี่เพลงเนาะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราเทใส่เทใส่อันนี้กันนะคะเทใส่ลังนะคะเพราะว่าจะได้ประหยัดถังด้วยนะคะ จากลูกค้าคนนี้เนี่ยเป็นลูกค้าเป็นเพื่อนพ่อน้องตูลี่ด้วยเนาะวันนี้คุณแม่ก็เลยจะเอาเปาะเปี๊ยะทอดนะคะ ไปฝากเขาด้วยนะคะสักสิบชิ้นนะคะเพราะว่าเรามีเปาะเปี๊ยะเยอะมากนะคะในช่องแช่แข็งเนาะแล้วเราก็ไม่ค่อยได้กินกันเท่าไหร่ทุกคนนะคะเราก็ จะทอดเวลาที่มีแขกมาบ้านเท่านั้นแขกฝรั่งนะคะฝรั่งชอบกินมากๆนะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปอเปี๊ยะแช่แข็งที่เราทำไว้แล้วก็แช่แข็งไว้นะคะแล้วก็เอาลงไปทอดเนาะเนี่ยค่ะทุกคน <laughs> โอ้รุ่นนี้ชิ้นใหญ่ไปนิดนึงนะคะค่อนข้างเต็ม เต็มกระบะเลยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะคะเนี่ยค่ะทุกคนเดี๋ยวทอดปอเปี๊ยะไปฝากเขาฝรั่งชอบกินมากๆนะคะ เราใส่ลังเรียบร้อยแล้วนะคะเรานัดลูกค้า ทุ่มครึ่งนะคะตอนนี้ก็คือทุ่มสิบห้าแล้วนะคะคือเราก็จะต้อง ออกรถแล้วนะคะ อุ้ยเขาเขียวยังมีอยู่เนาะ ใบยังติดมาเช็คทุกรายละเอียดนะคะ ทุกคนวันนี้ลูกสวยนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะคะ ลูกค้า นะคะ ดีใจแทนลูกค้าเลยนะคะ ที่ได้ลูกบลูเบอร์รี่ใหญ่นะคะ ที่เดิมที่เก่าตรงนี้ สองสาม ปีแล้วค่ะทุกคนลูกค้าก็คือยืนรอเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เอว่าหันเอมิตากืลมา โนกีโตสนี่ค่ะสองร้อยยูโรค่ะทุกคน อืมสี่ลังนะคะอืม เราจะมาตู้ <laughs> เราจะ เราจะมาตรงตู้ฝากเงินอัตโนมัติที่ห้างนะคะ ตรงนู้นจะเป็นรถขายไอติมค่ะทุกคน น้องตูลี่ก็ ยูเซลวะน้องตูลี่ ยูอยู่ ไปเลยตูลี่
หลังจากที่พวกเราส่งบลูเบอรี่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้พี่เพลงก็วานคุณแม่เนี่ยให้เอาเงินเหรียญนะคะ ที่พี่เพลงได้รับจากการขายบลูเบอรี่แล้วก็เงินที่พี่เพลงเก็บสะสมไว้นะคะ มาหยอดตู้นะคะ เข้าบัญชีให้น้องนะคะ ก็เป็นจำนวนเงินทั้งหมด แปดสิบสี่ ยูโรนะคะ หรือว่าอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พวกเรา Timo Roosa ไทยฟินขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ